เอาละเรามาต่อกันดีกว่า ต่อกับของต่อจากแคทกับซิก ไม่กล้าเล่นคนเดียว
กูยังไม่ได้ดูเลยว่าซิกมัน cast อะไรวะ
โอเคงั้นมึงไม่ต้องดูมึงเล่นกับกูเนี่ยแหละ
สัตว์ มันทำอะไรกันบ้างเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ คน ระวังสาว เขาเรียกอะไรเนี่ยสาวชุดดำ
สาวชุดดำ
เขาจะมาพร้อมนกหวีด
แบบพูดทำไม
<laughs> นั่น
อ้า ไม่
แล้วมึงไม่ซ่อนเหรอครับ
กำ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 
สยองสัตว์
หายหายหาย โอ้ย
เอ้ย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 อือหืออือหือ
เสียงเพลงยังไม่ปิดเลยอะ
ซ่อนต่อไป ซ่อนต่อไป
เสียงกับ Slender Man เลยอะ
มันยิ่งกว่า Slender Man อีก
เออ เสียงโทรศัพท์ใคร เราเกลียดเกมนี้มากเลยนะ
ทำหน้าคนกินมาม่าดูคน cast เกม
ใจร้ายสัตว์อะ
<laughs> ตีหนึ่งครึ่งเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมาก
กูจะเลิกเล่นเร็ว
เห็นสีแดงนั่นไหมเห็นสีแดงนั่นไหม
ๆแดง
ตัวอักษรสีแดงนั่น I hear her knock on the door ฉันได้ยินเสียงเธอเคาะ ประตู ปิดประตูแล้วซ่อนเลยมึง
ไปเครื่องซีล็อกมันซีล็อกเอง เป็นโลก โอ้ยมึงพอเถอะ
เขาจะมาทักเรา มันจะมาโดยไม่รู้ตัว
อย่าพูดสิกูกลัวไอ้สัตว์
<laughs>
เออ
กระต่ายมากระต่ายมากระต่ายมา
ไม่ใช่แล้วเฮ้ย
เฮ้ยแต่กูชอบกระต่ายมากเลยนะกูอยากจะเลี้ยงกระต่ายมากเลยรู้ป่ะ
นี่ นี่มันยิ่งกว่ากระต่ายอีกนะเธอ
กระต่ายดำ ลองเติมหูกระต่ายกับหน้าแดงๆเข้าไปสิเธออาจจะโมเอะขึ้นก็ได้นะ
คำหยาบเยอะไป
ชุบเมดด้วยเฮีย
เราต้องเบาเราต้องน้อยๆหน่อย
ฮะ
อย่าหยาบเยอะไป
จริงดิ
เราต้องเราต้องนุ่มนวลสุขุม ไม่ไม่ไม่
ดิฉันจะรอดู
ไม่
อาจารย์ อาจารย์เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
อ่อย
ตอนที่ฉันกำลังกินมาม่า <laughs> สุกแล้วด้วยยัดแค่
ใจร้ายมากอ่ะเธอทำร้ายจิตใจ
เฟเฟ่
เธอทำร้ายจิตใจคนดู
อร่อยมาก แหมถ้ามันส่งกลิ่นไปทางสกายได้นะแม่งจะแบบเป็นอะไรที่ epic มากเลยอะ
ส่งกลิ่นผ่านวิดีโอ
อืมนะครับโอ้ยร้อน
ว่าเกมนี้เอาไฟฉายไปสู้ได้ด้วย
เอาไปใช้ส่องเว้ย
มาอีกแล้วว่า
ซ่อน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 เดี๋ยวนี้ด่วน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 
ไม่นะ ไม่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 อย่านายอย่านะเธอจ๋า หายไม่ได้กรรม มันยิ่งกว่า Slender Man อีกนะมันไปรู้สึกช่วงนี้มันโผล่มาบ่อย ไม่นะ
ได้เทียนเมื่อไหร่อะ
อะไรนะ
ได้เทียนไหมยังวะ
เทียน ได้ไฟฉายมาแล้ว
เอาไปใช้ส่อง ส่องส่องส่องเข้าไปส่องเข้าไป
ส่องมันน่ะเหรอ
อืม เขาเรียกอะไรนะสู้ สายล่อฟ้าวะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกไง
ขอร้องมาปิดเถอะ นี่มัน Slender Man
Slender Man
มันยิ่งกว่า มาแบบเดียวกันด้วยอ่ะ
ฉันว่ายิ่งกว่านะ
ใจสู้ผีนะ ตายก็ช่างแล้วโอ้
สู้อะไรนะ
ทำใจสู้ผี
ได้ยินเป็นอย่างอื่น
หา
<laughs> ได้ยินเป็นอย่างอื่น
ปล่อย
อะไรฉันผิดตรงไหนกัน
ฉันรู้ฉันผิดฉันเสียใจ
แค่ได้ยินเพี้ยนไปนิดเดียว
ในห้องน้ำจะมีอะไร
ในห้องน้ำก็มีห้องน้ำ
อ้าวห้องนี้ล็อกได้ยังไง
มันมีคนไปล็อก
ตกใจเสียง
มันมีคนไปล็อก
ไม่ใช่เสียงหรอกเสียง
เฮ้ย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 ในห้องน้ำมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าวะ
ทำไมวะ
หรือกูคิดไปเอง
เมื่อกี้เห็นอะไรเหรอ
ไม่รู้สิ มีของอะไรให้เก็บอีกหรือเปล่า
กำลังหาย
กูว่าแม่งต้องโผล่มาช่วงนี้แน่ๆเลยว่ะ
อย่าพูดสิตอน
แน่ๆเลยว่ะ
น้ำตาคลอ เออตรงนี้ยังไม่ได้มาดู มีอะไรให้เก็บของเรา รู้ความรู้สึกเงาตัวเองก็ตอนนี้แถมก็ตกอีกต่างหาก
แหม่
เธออย่าเงียบสิเธอพูดอะไรสร้างสรรค์หน่อย
มันจะมาโดยไม่รู้ตัว
ปล่อยมาก
เดี๋ยวอยากให้สร้างสรรค์ใช่ไหมไม้บรรทัดดินสอสีปากกา
อะไร ตึกตึกตึก
มันมาแล้วไอ้เหี้ย
เอาเวยเนย
สร้างไป
เราต้องซ่อนอย่างนี้ไหมหรือยังไงดี
ซ่อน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 
ไม่
กูว่าซ่อนเถอะ
ไม่ ขอร้องอย่า
แน่แน่ เจอแน่แน่เจอแน่แน่
ตะมอยทำไมต้องมีเสียงด้วยทำไม
ได้ยินว่าตะมอยอ่ะ
ตะมอยทำไมต้องได้ยินเสียงตะมอย
ได้ยินคำว่าทำไม ตะมอยอ่ะ
<laughs> ตะมอย ต้องหาให้ทั่วครับ
ตะมุย
ตะมอย ทำไมลิ้นชักมันเปิดยากอย่างนี้ ไม่นะ พูดอะไรในอยสิ
พูด
ร้องไห้แป๊บ ใจร้ายสัตว์อะ
ทำไมเราต้องพูด Hey Hey girls behind you
เกิร์ลพ่อกับอีใบ
เรื่องของกู
โอเคหายไปแล้ว
ไม่หายหรอก
แล้ว
ไม่หายแน่ๆหาของหาของหาของหาไฟแช็กหาอะไรก็ได้ หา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 เดี๋ยวนี้
ไฟแช็กนี่ ไฟแช็กนี่เอามาเผาผีใช่ไหมลูก
มี ถูกครับ
อุ้ย แบบ เกมนี้ให้ตายคือแบบไม่อยากจะเล่นต่อจริงๆนะ
แม่จะเล่นต่อใช่ไหม เล่นให้จบเลยไอ้สัตว์
ใจร้ายอ่ะใจร้ายมากใจร้ายที่สุด
อะไร เราก็แค่พูดตามที่เราคิด
อย่าทำเสียงสิ เสียงเธอกระตุกมากเลยนะ
ฮะ
เสียงเธอกระตุก เอ้ยอะ
กินอยู่
อร่อยไหม
มาก
ใจร้ายสัตว์ เอ้ยอยู่ไหน นัด มาอีกแล้วตัวเธอ
มันรักเธอมากเลยนะมันถึงได้มาถึงแบบบ่อยขนาดนี้ What does this ทำไมเพลงนั้นมันถึงยังเล่นอยู่เพลงอะไร เราไม่ได้ยินโชคดีของกูจริงๆ
เธอมันแย่ที่สุด
อย่า ออกมา
นะ
ห้องจะถูกปิดไฟป่ะวะ ฮะ
ได้ข่าวว่าถูกปิดไฟนะ หัวเว้ยแบบเคยดูของพี่เอกเล่นได้เท่าไหร่นะมาเล่นเองเงี้ยแบบ โอ้ย
สมน้ำหน้า <laughs> รู้สึกอย่างนั้น
งั้นปิดละไปเล่นต่อ ไม่เล่นต่อแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
พอเป็นทีดีแล้วสยองยิ่งกว่าทูดีอีกนะ
แน่นอนเพื่อความสยองที่เหนือชั้นขึ้น
สำหรับสมัยนี้สินะ
อืม
จะว่าไปก็มีแต่ทีวีแบบหลอนๆนะ น่าจะมีอะไรในห้องนี้อีกอ่ะ อ๋อ เฮ้ย กุญแจ Unity Key แล้วล่ะ
เงียบ
ไม่ โหเฮ้ยเธอดูดิ หน้าโคตรแก่เลยอะ
หืม อือหือ อือหืออือหือ
โอ้ my god
นั่งเล่นมุก Inception ใส่กูเปล่าวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิรู้สึกเหมือนกูโดนเดจาวูไม่รู้ เหมือนกูกลับมาอยู่ห้องเดิม
ใช้ ใช้ยังไงอะ
จุดไฟ มึงมีเทียนหรือยัง
เทียนเทียนไม่มีมีแต่ไฟฉายเว้ย
สวยแล้วมึง ไปหาเทียน มองหาเทียน
เกลียดไฟดับ
มึงไปหาเทียนไปหาอะไรก็ได้
ก็เนี่ยแหละไฟฉาย
ใช้ไปก่อน
โอ้ย ครับแบตเตอรี่หมด
ที่เงียบไปไม่ให้อะไรที่ไม่ได้กวนเนี่ยคือกินมาม่าอยู่
ขอ
แบตเตอรี่ไม่พอ หาเทียน
เขียนไม่มี
เทียนไม่มี ไม่เทียนมีแต่ไฟไม่มี
เอากลับ เอาแล้วไง ติดบั๊กกลับ
มัน มาแน่แน่
แป๊บหนึ่ง เอางั้นสต็อปแป๊บ อ่า แล้วแบตเตอรี่กลับ
จริงอยากเอาเลมากินด้วยเหมือนกันนั่นแหละ
ใจร้ายกินเขาเหรอ
ทุย
ทุยต้องเป็นภาษาแบบต้องแบบไพเราะด้วยนะ ทุย
หืม
ต้องร้องแบบไพเราะ
ต้องมีเอฟเฟนใช่ไหม
ไป
แล้วกูจะทำได้ไหมฮะ ทุย
อ่ะจะทำได้เออ ตายละเราไม่ได้เก็บแบตเตอรี่
โง่ไปหาเก็บมาสิ
ใส่ร้ายด่าเลยใช่ไหม
มีความสุขกับการด่าเลมาก
นี่คือความรู้สึกที่คุณทำ
หลังจากมันไส้ แม่งแซวได้เฮีย
แหม คนมีแฟน
ไม่ต้องมึงไม่ต้องไม่ต้อง
อะไร
ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดในนี้สินะ
อีห่า เออ
อีอีอี
อีนี่มันน่าสงสัยมากเลยนะลูกเว้ย
นี้เปิด โอ้มาอะไรนักหนา
อืม
โทรศัพท์พลังเค
โทรศัพท์พลังเค อะเดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์พลังเค
พลังเค เนิบ
โทรศัพท์เครื่องนี้จะใช้พลังเคในการทำให้มันติดเครื่องได้เปิดปิดเครื่องได้ ตัวห้องเราออกได้ต้องใช้พลังเค
ใจร้าย อ้าว เป็นบ่อยฮะ ตายตาย พักก่อนแล้วกันแคสไว้แค่นี้แหละ
อื้อหือ
เปล่านะโอเคงั้นไปก่อนละเล่นแค่ผ่าน
ไปละ